ก้าวข้ามความทุกข์ด้วยตัวเอง คำสอนเปลี่ยนชีวิต จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ทุกคนคงต้องเคยเจอปัญหา หรืออุปสรรคในชีวิตนะครับ ที่ทำให้เราหนักใจกันมาบ้าง บางครั้งก็รู้สึกว่าไม่มีใคร ที่จะสามารถมาช่วยเราได้เลย กรณีแบบนี้ หลวงปู่มั่นท่านได้เคยตอบคำถาม และท่านก็ยังได้แนะนำวิธีการแก้ปัญหานี้ไว้ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในตำราเท่านั้น แต่ธรรมะสามารถที่จะช่วยให้เราสู้ชีวิตได้จริงๆ เรามารับฟังกันครับ ก้าวข้ามความทุกข์ด้วยตนเอง คำสอนจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ผมได้นำมาจากหนังสือ ประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บันทึกโดยหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน หลังจากที่หลวงปู่มั่นเดินทางไปสอนธรรมะทางภาคเหนือเสร็จแล้ว ท่านก็มาพักอยู่ที่วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร ได้มีพระมหาเถระนิมนต์ท่านไปหา เพื่อสัมโมทนียกถาเฉพาะ โดยปราศจากผู้คนพระเณรเข้าไปเกี่ยวข้อง พระมหาเถระได้ถามหลวงปู่มั่นว่า ท่านชอบอยู่ในป่าในเขา ไม่ชอบเกี่ยวข้องกังวลกับพระเณรตลอดจนฆราวาส เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านไปศึกษากับใคร จึงจะผ่านปัญหานั้นๆไปได้ แม้ผมเองอยู่ในพระนคร ที่เต็มไปด้วยนักปราชญ์เจ้าตำรับตำรา พอช่วยปัดเป่าข้อข้องใจได้ บางคราวยังเกิดความงงงันอั้นตู้ไปได้ ไม่มีใครสามารถช่วยแก้ให้ตกไปได้ ยิ่งท่านอยู่เฉพาะองค์เดียวเป็นส่วนมาก ตามที่ทราบเรื่องตลอดมา เวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านปรึกษาปรารภกับใคร หรือท่านจัดการกับปัญหานั้นๆด้วยวิธีใด นิมนต์อธิบายให้ผมฟังด้วย หลวงปู่มั่นท่านก็ได้ตอบว่า กราบเรียนด้วยความอาถรรพ์เต็มที่ ไม่มีสะทกสะท้านเลย เพราะได้ศึกษาจากหลักธรรมชาติอย่างนั้น จึงกราบเรียนท่านว่า ขอประทานโอกาส กล้าวฟังธรรม และศึกษาธรรมอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่มีอริบทต่างๆนอกจากหลับไปเสียเท่านั้น พอตื่นขึ้นมา ใจกับธรรมก็เข้าสัมผัสกันทันที ขึ้นชื่อว่าปัญหาแล้ว กระผมไม่มีเวลาที่หัวใจจะว่างอยู่เปล่าๆเลย มีแต่การถกเถียงโต้ตอบกันอยู่ทำนองนั้น ปัญหาเก่าตกไป ปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา การถอดถอนกิเลสก็ไปในระยะเดียวกัน กับปัญหาแต่ละข้อตกไป ปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา ก็เท่ากับรบกันกับกิเลสใหม่ ปัญหาทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งวงกว้างวงแคบ ทั้งวงในวงนอก ทั้งลึกทั้งตื้น ทั้งหยาบทั้งละเอียด ล้วนเกิดขึ้นและปะทะกันที่หัวใจ ใจเป็นสถานที่รบข้าศึกทั้งมวล และเป็นที่ปลดเปลื้องกิเลสทั้งปวง ในขณะที่ปัญหาแต่ละข้อตกไป ที่จะมีเวลาไปคิดว่า เมื่อปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้า เราจะไปศึกษาปรารภกับใครนั้น กล้าวไม่ได้สนใจคิดให้เสียเวลานิ่งไป กว่าจะตั้งท่าฆ่าฟันห้ำหั่นกันกับปัญหา มิได้สนใจ คิดให้เสียเวลานิ่งไป กว่าจะตั้งท่าฆ่าฟันห้ำหั่นกันกับปัญหา ซึ่งเป็นฉากของกิเลสแฝงมา พร้อมให้สะบั้นหั่นแหลกกันลงไปเป็นทอดๆ และถอดถอนกิเลสออกได้เป็นพักๆเท่านั้น จึงไม่วิตกกังวลกับหมู่คณะว่า จะมาช่วยแก้ไข ปลดเปลื้องกิเลสออกจากใจได้รวดเร็วยิ่งกว่าสติปัญญา ที่ผลิตและฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาคำว่าอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้น กล้าวได้ประจักษ์ใจตัวเอง ขณะปัญหาแต่ละข้อเกิดขึ้น และสามารถแก้ไขกันลงได้ทันท่วงที ด้วยอุบายวิธีของสติปัญญา ที่เกิดกับตนโดยเฉพาะ มิได้ไปเที่ยวคว้ามาจากตำรา หรือคัมภีร์ใดในขณะนั้น แต่ธรรมคือสติปัญญาในหลักธรรมชาติ หากผุดออกรับออกรบและแก้ไขกันไปในตัว และผ่านพ้นไปได้โดยลำดับไม่อับจน แม้จะมีอยู่บ้างที่เป็นปัญหาลึกลับ และสลับซับซ้อน ที่จำต้องพิจารณากันอย่างละเอียดละออ และกินเวลานานหน่อย แต่ก็ไม่พ้นกำลังของสติปัญญา ที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วไปได้ จำต้องทลายลงในเวลาหนึ่งจนได้ ด้วยเหตุดังที่กราบเรียนมา เกล้าจึงไม่ได้สนใจ ใฝ่ฝันในการอยู่กับหมู่คณะ เพื่ออาศัยเวลาเกิดปัญหาจะได้ช่วยแก้ไข แต่สนใจใหญ่ดีต่อการอยู่คนเดียว ความเป็นผู้เดียวเปลี่ยวกายเปลี่ยวใจ เป็นสิ่งที่พอใจแล้วสำหรับเกล้าผู้มีวาสนาน้อย แม้ถึงคราวเป็นคราวตาย ก็อยู่ง่ายตายสะดวก ไม่พรุงพรังห่วงหน้าห่วงหลัง สิ้นลมแล้วก็สิ้นเรื่องไปพร้อมๆกัน ต้องขอประทานโทษที่เรียนตามความโง่ของตนจนเกินไป ไม่มีความแยบคายแสดงออก พอเป็นที่น่าฟังบ้างเลย พระมหาเถระ ฟังท่านกราบเรียนอย่างสนใจ และเลื่อมใสในธรรมที่เล่าถวายเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกับอนุโมทนาว่า เป็นผู้สามารถ สมกับชอบอยู่ในป่าในเขาคนเดียวจริงๆ ธรรมที่แสดงออก ท่านว่าจะไปเที่ยวค้นดูในคัมภีร์ไม่มีวันเจอ เพราะธรรมในคัมภีร์ กับธรรมที่เกิดในใจ อันเป็นธรรมในหลักธรรมชาติต่างกันอยู่มาก แม้ธรรมในคัมภีร์ที่จารึกมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ว่าเป็นธรรมบริสุทธิ์ เพราะผู้จารึกเป็นคนจริง คือเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนพระองค์ แต่พอตกมานานๆ ผู้จารึกต่อๆมา อาจไม่เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริงเหมือนกับรุ่นแรก ธรรมจึงอาจมีทางลดคุณภาพลง ตามส่วนของผู้จารึก พาให้เป็นไป ฉะนั้น ธรรมในคัมภีร์กับธรรมที่เกิดขึ้นจากใจ อย่างสดๆร้อนๆ จึงน่าจะต่างกัน แม้จะเป็นธรรมด้วยกัน ผมหายสงสัย ในข้อที่ถามท่านด้วยความโง่ของตนแล้ว แต่ความโง่ชนิดนี้ ทำให้เกิดประโยชน์ได้ดี เพราะถ้าไม่ถามโง่ๆก็จะไม่ได้ฟังอุบาย แบบฉลาดแหลมคมจากท่าน วันนี้ผมจึงเป็นทั้งฝ่ายขายทั้งความโง่ และซื้อทั้งความฉลาด หรือจะเรียกว่าถ่ายความโง่เขลาออกไป ไล่ความฉลาดเข้ามาก็ไม่ผิด ผมยังสงสัยอยู่อีกเป็นบางข้อ คือที่พระสาวก ท่านทูลลาพระศาสดา ออกไปบำเพ็ญอยู่ในที่ต่างๆเวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ก็จะกลับมาเฝ้าทูลถาม เพื่อทรงช่วยชี้แจงปัญหานั้นๆจนเป็นที่เข้าใจ แล้วทูลลาไปบำเพ็ญตามอัธยาศัย นั่นเป็นปัญหาประเภทใด พระสาวกจึงไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ต้องมาทูลถาม ให้พระองค์ทรงช่วยชี้แจงแก้ไข หลวงปู่มั่นท่านก็ได้ตอบว่า เมื่อมีผู้ช่วยให้เกิดผลรวดเร็ว โดยไม่ต้องเสียเวลานาน นิสัยคนเราที่ชอบหวังพึ่งผู้อื่น ย่อมจะต้องดำเนินตามทางลัด ด้วยความแน่ใจว่า ต้องดีกว่าตัวเองพยายามไปโดยลำพัง นอกจากทางไกลไปมาลำบากจริงๆ ก็จำต้องตะเกียกตะกายไปด้วยสติปัญญาของตน แม้จะช้าบ้างก็ทนเอา เพราะพระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้เห็นโดยตลอดทั่วถึง ทรงแก้ปัญหาข้อข้องใจ ย่อมทำให้เกิดความกระจ่างแจ้งชัด และได้ผลรวดเร็ว ผิดกับที่แก้ไขโดยลำพังเป็นไหนๆ ดังนั้น บรรดาสาวกที่มีปัญหาข้องใจ จึงต้องมาทูลถาม ให้ทรงพระเมตตาแก้ไข เพื่อผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว สมปรารถนา แม้กระผมเองถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ และอยู่ในฐานะจะพอไปเฝ้าได้ ก็ต้องไป และทูลถามปัญหาให้สมใจที่หิวกระหายมานาน ไม่ต้องมาถูไถคืบคลานให้ลำบาก และเสียเวลาดังที่เป็นมา เพราะการวินิจฉัยโดยลำพังตัวเองเป็นการลำบากมาก แต่ต้องทำ เพราะไม่มีที่พึ่งนอกจากตัวต้องเป็นที่พึ่งของตัว ดังที่เรียนแล้ว ความมีครูบาอาจารย์สั่งสอนโดยถูกต้องแม่นยำ คอยให้อุบายทำให้ผู้ปฏิบัติตามดำเนินไปโดยสะดวกราบรื่นและถึงเร็ว ผิดกับการดำเนินไปแบบสุ่มเดา โดยลำพังตนเองอยู่มาก ทั้งนี้เกล้าเห็นโทษในตัวเกล้าเอง แต่ก็จำเป็น เพราะไม่มีอาจารย์คอยให้อุบายสั่งสอนในสมัยนั้น ทำไปแบบด้นเดาและล้มลุกคลุกคลาน ผิดมากกว่าถูก แต่ที่สำคัญที่ความหมายมั่นปั้นมือ เป็นเจตนาที่เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มาก ไม่ยอมลดละล่าถอย จึงพอมีทางทำให้สิ่งที่เคยขรุขระมาโดยลำดับ ค่อยๆกลับกลาย คลายตัวออกทีละเล็กละน้อย พอให้ความราบรื่นชื่นใจ ได้มีโอกาสคลืบคลานและเดินได้เป็นลำดับ พอได้ลืมตาดูโลกดูธรรม ได้เต็มใจ ดังที่เรียนให้ทราบตลอดมาจากเรื่องราวของหลวงปู่มั่นในคลิปนี้นะครับ เราจะได้ข้อคิดสำคัญ ตามนี้นะครับ ข้อแรก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตหิอัตโนนาโถ ชี้ให้เห็นว่า การพึ่งพาตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครสามารถแก้ปัญหาชีวิตให้เราได้ดีเท่ากับตัวของเราเอง การฝึกสติและปัญญา จะทำให้เราเข้มแข็ง และแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 2 ความเพียรพยายามจะนำเราไปสู่ความสำเร็จ การที่เราต่อสู้กับกิเลสและปัญหาในจิตใจ ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง หลวงปู่มั่นท่านได้แสดงให้เห็นว่า แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่ความมุ่งมั่น ย่อมจะพาเราไปสู่จุดหมายได้ในที่สุด ข้อที่ 3 ธรรมะเกิดจากการปฏิบัติจริง ธรรมะที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่อยู่ในประสบการณ์ที่เกิดจากการปฏิบัติ และพิจารณาด้วยใจตนเอง การที่เราเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ทำให้เราเข้าใจธรรมะในมุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 การอยู่ลำพังช่วยเพิ่มความสงบและเรียนรู้ตนเอง การปลีกวิเวกหรือการอยู่คนเดียว จะช่วยลดสิ่งรบกวนภายนอก ทำให้จิตใจของเราสงบ และพร้อมต่อการเผชิญหน้ากับปัญหาและสามารถต่อสู้กับกิเลสได้ ข้อที่ 5 ปัญหาในชีวิตคือโอกาสในการเติบโต ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นบทเรียนที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา การที่เรามองปัญหาเป็นธรรมะ จะช่วยให้เราเติบโต ทั้งในด้านจิตใจและปัญญา และข้อที่ 6 ความมุ่งมั่นไม่ลดละ คือกุญแจสู่ความสำเร็จ แม้ไม่มีครูบาอาจารย์ หรือคำแนะนำจากผู้ใด หลวงปู่มั่นก็ได้แสดงให้เห็นว่า หากมีความตั้งใจจริงและไม่ย่อท้อ เราย่อมไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด หลวงปู่มั่นสอนให้เรารู้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะไม่มีใครก็ช่วยเราได้เท่ากับตัวของเราเอง การใช้สติคิดให้รอบคอบ ย่อมเกิดปัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิต ซึ่งจะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้